ครูโยอยากเล่า จากหนังสือเรื่องความสุขของกะทิ ประพันธ์โดยงามพรรณ เวชชาชีวะ ณ บ้านกลางเมือง ตอนที่ 22 กระจกเงา กะทินึกไม่ออกจริงๆ ว่าอะไรทำให้คนสองคนตัดสินใจอยู่ด้วยกัน และอะไรทำให้ตัดสินใจแยกทางจากกัน กะทิสบตาตัวเองในกระจกเงาบานใหญ่ในห้องนอนของแม่ คืนนี้ณดากับกะทิจะนอนด้วยกันในห้องนี้ ลุงตองจะนอนในห้องพักแขก ส่วนน้ากันต์ยึดโซฟาห้องกลางไว้เรียบร้อยแล้ว เงาสะท้อนตรงหน้าหลีกทางให้ภาพจากอัลบั้มที่กะทิเปิดดูเมื่อบ่าย ฮันนีมูนที่เลคดิสทริกต์ เที่ยวฤดูร้อนที่สกอตแลนด์ บนจุดชมวิวที่ฮ่องกง แม่ดูมีความสุขดีอย่างเห็นได้ชัด คนข้างกายก็ดูจะเหมือนกัน หรือว่าลึกลงไปในใจแล้ว แม่ไม่ใช่คู่ชีวิตที่พ่อเสาะแสวงหา คนบางคนวิ่งไล่ความฝันไปเรื่อยๆ จนไม่รู้จริงๆ ว่าความฝันที่อยู่ใกล้ตัวนี่เอง ลุงตองพูดเรื่อยๆ ขณะจูงมือกะทิชมสวน เมื่อตอนเย็นที่ผ่านมา น้ากันต์เสนอให้เดินไปรับประทานอาหารเย็นที่โรงแรมใกล้ๆ กะทิจะได้เปลี่ยนบรรยากาศ น้าจะได้ไม่ต้องล้างจานด้วยไง น้ากันต์ตบท้ายยิ้มๆ ทุกคนตกลงและพากันเดินมาตามถนนร่มครึ้ม เพียง5 นาทีก็ผ่านป้อมยามเข้าสู่โรงแรม ลุงตองบุ้ยใบ้ให้ณดากับน้ากันต์ล่วงหน้าไปจองโต๊ะก่อน ให้เหตุผลว่าจะพากะทิเดินเล่นเพราะยังไม่หิว พอคล้อยหลังลุงตองก็พูดลอยๆว่า ให้จู๋จี๋กันบ้าง แหม กว่าจะลงเอยฝ่ายหนึ่งก็สงวนท่าที อีกฝ่ายก็ไม่รู้จักมองของใกล้ๆตัว กะทิไม่ได้ตั้งใจฟัง เพราะกำลังแหงนคอตั้งบ่าต้นไม้ตรงหน้า ออกดอกอยู่สูงสุดซอย ดอกโตสีเหลือง กลีบซ้อนเป็นชั้นๆ ลุงตองบอกว่าดอกสุพรรณิการ์ โชคดีที่กะทิเมื่อยคอ ก้มหน้าลงจึงเห็นดอกร่วงๆ ลองเก็บมาดูก็เห็นว่ายังไม่ช้ำ ลุงตองบอกว่ารู้จักกับคนสวนที่นี่ดี เคยมาจัดดอกไม้บ่อยๆ เดี๋ยวจะขอให้ เอาไปลอยน้ำในชามแก้วก็สวยดี กะทิไม่เคยเข้าไปในร้านที่บริการแบบบุฟเฟ่ต์มาก่อน อาหารมากมายละลานตาละลานใจ ณดาพาดูป้ายชื่อและเปิดฝาภาชนะที่อุ่นร้อนจากตะเกียงแอลกอฮอล์ให้ดู กะทิชะเง้อคอดู ลุงตองส่งเสียงอยู่ข้างหลังว่า ชอบอะไรก็ตักมาเลยหนึ่งจาน อีกจานเป็นของอยากชิม แยกไว้อย่าปนกัน ชิมแล้วค่อยตักอีกที กะทิทำตาปริบๆ ของง่ายๆ ลุงตองก็ต้องทำให้ซับซ้อนเสียอย่างนั้นเอง กะทิชี้ ณดาตักแป๊บเดียวก็เรียบร้อย ณกันต์คลี่ผ้าเช็ดปากปูลงบนตักให้กะทิ เท่านี้อาหารอร่อยก็ดูจะทำให้ชีวิตรื่นรมย์ขึ้นในทันที กะทิหยิบหวีขึ้นมาแปรงผมอย่างใจลอย ภาพสะท้อนในกระจกเข้าแทนที่ภาพเหตุการณ์เมื่อหัวค่ำ เดี๋ยวนี้กะทิรู้แล้วว่าตาโตๆของตัวเองเหมือนตาของใคร คิดถึงแม่จัง แม่คงเคยจ้องมองเงาตัวเองในกระจกบานนี้มานับครั้งไม่ถ้วน กะทิเชื่อว่านับครั้งไม่ถ้วนเช่นกันที่ภาพเงาจากอดีตจะผุดขึ้นต่อหน้าให้แม่ได้เห็น เพียงแต่กะทิไม่รู้เลยว่าแม่รู้สึกอย่างไรกับอดีต โหยหาอาลัย ขุ่นแค้นใจ หวนไห้อาดูร กะทิอยากมีมนต์วิเศษถามกระจกว่า กระจกวิเศษบอกข้าที แม่มีชีวิตอยู่ได้อย่างไรเมื่อสูญเสียความรักไปครั้งนั้น